สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark วันนี้มาชงกาแฟดื่มตอนเช้ากันนะคะ ดีใจที่สุดเลยได้นมข้นแบบหลอดแบบนี้จากเยอรมนีค่ะ สะดวกสบายบีบเลยค่ะ บีบใส่แล้วก็คนๆเลยนะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะว่านมข้นมันมีแบบหลอดแบบนี้ค่ะ หรือว่าไม่เคยสังเกตก็ไม่ทราบค่ะ ปกติที่นี่ก็จะซื้อแบบเป็นกระป๋องนะคะ ปรากฏว่าไปเจอที่เยอรมันก็เลยซื้อมาลองนะคะ สองหลอด ราคาไม่แพงนะคะ ไม่ถึง 1 ยูโรของที่นู่นเนาะ ก็โชคดีมากๆเลยค่ะ สะดวกสบายสำหรับกาแฟนะคะ แต่ว่าประหยัดก็เป็นกระป๋องค่ะ ประหยัดกว่า แต่แบบหลอดนี่คือเน้นไอเดีย DIY ของสินค้าแล้วก็สะดวกสบายนั่นเองค่ะ ชงคุณแม่น้องข้าวก็กาแฟใส่นม นมสด นมข้นหวานแล้วแต่สลับกันไปนะคะ แล้วก็ทั้งเป็นออร์แกนิกบ้างไม่ออร์แกนิกบ้างค่ะ ชีวิต balance ด้วยสายกลางค่ะ ใช้ออร์แกนิกอย่างเดียวก็ดีไปเลยนะคะ ก็ออร์แกนิกสินค้ามันก็ราคาแพงเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนแต่ละบ้านตามสะดวกเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ถ้าเรามีงบเยอะเราก็ทานแต่ออร์แกนิกนะคะ ขอแนะนำให้ทานแต่ออร์แกนิก แล้วถ้ามีมั่งไม่มีมั่งก็สลับกันไปค่ะ ไม่มีเลยก็ไม่ออร์แกนิกก็ได้ทุกคนไม่มีปัญหาจ้ะ ชีวิตสบายๆ เอาที่สบายใจและมีความสุขไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครนั่นเองค่ะ กาแฟยามเช้าก็ร้อนชื่นใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย